สำหรับตอนนี้นะครับเซ็ตชนเผ่านักล่านะครับก็ได้เข้ามาขายในร้านค้าเพียงกล่องละ25เพชรแล้วนะครับผม สำหรับใครที่อยากได้ก็มาจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะฮะ ก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NUNI Channel นะฮะสำหรับวันนี้นะฮะเราจะมาสุ่มหาตัวใหม่นะครับที่ชื่อว่าครูนะครับผมก็เป็นตัวผู้หญิงนะครับสำหรับทักษะตัวละครนะครับชื่อว่าสะกดรอยตามนะฮะแสดงตำแหน่งศัตรูในระยะที่ยืนนะครับเมื่อถึงเวล 4 เพื่อนร่วมทีมจะเห็นศัตรูด้วยนะฮะก็ถือว่าโกงเลยนะครับผมก็คล้ายๆกับเครื่องตรวจจับนะฮะก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับผมเรามีอยู่ 441 เพชรนะฮะแล้วก็การหมุนมี 2 แบบนะครับผม 30 เพชรและ 300 เพชรนะฮะเดี๋ยวเราจะหมุนทั้ง 2 อย่างเลยนะจะได้รู้ว่าจะได้ของดีหรือเปล่านะครับสำหรับการหมุนถูกและหมุนแพงนะฮะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเรากดหมุนแบบถูกเลยนะฮะ30 เพชรครับผมจัดไปครับผม กดยืนยันฮะโอ้โหไม่มีสีเลยครับ เรียบร้อย อ่ะแล้วมาถึงคิวของหมุนแพงนะฮะ300 เพชรครับผมไม่เสียเวลาจัดไปฮะ
ว้าว
โอ้ได้กล่องสีม่วงมานะครับ ได้อะไรเอ่ยอย่าบอกนะครั้งเดียวได้อะเอาไม่ใช่นะฮะ ได้เป็น อันเตอร์นิโอและชุดของเขานะ
Yeah.
มันหมุนกี่ครั้งเนี่ยน่าจะ10 ครั้งหรือเปล่าเอ้า ได้มิเกลด้วย What the fuck กดตกลงครับผม ก็สำหรับใครไม่มีนี่ถือว่าคุ้มนะฮะได้ของม่วงทั้ง2ชิ้นนะ แต่ก็ยังไม่ได้ เจ้าครูนะฮะสำหรับตัวผู้หญิงตัวนี้นะและสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีไอเท็มโค้ดแจกเหมือนกันนะครับผมและไอเท็มโค้ดก็มีดังนี้นะครับ 6YF9 EG SK E37C 76WE นะครับผมแล้วก็กดใช้งานรหัสครับเหมือนเคยฮะกดตกลงครับผมตอนนี้ก็ได้รับรางวัลแล้วนะครับผม และสำหรับเพื่อนๆท่านใดไม่อยากพลาดไอเทมโค้ดอย่างนี้นะฮะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบาย